คุณรู้ไหมคะว่า Astaxanthin สารสีแดงส้มในกุ้ง ปูแซลมอน และสาหร่ายสีแดงกำลังถูกยกให้เป็นหนึ่งในสารต้านอนุมูลอิสระที่น่าสนใจที่สุดในธรรมชาติ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเครตัน รายงานว่า Astaxanthin มีศักยภาพในการต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินซีและเบต้าแคโรทีนหลายสิบเท่า ความพิเศษของมันอยู่ที่โครงสร้างโมเลกุลที่ละลายได้ทั้งในน้ำและไขมันทำให้สามารถทำงานได้ทั้งภายในและภายนอกเซลล์ มีการศึกษาทางคลินิกที่เผยว่าเมื่อรับประทานต่อเนื่อง อาจช่วยสนับสนุนสุขภาพผิว และลดการปรากฏของริ้วรอยได้ในไม่กี่สัปดาห์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมปลาแซลมอนที่ได้รับ Astaxanthin จากสาหร่ายแดง จึงมีพลังว่ายทวนน้ำได้เป็นร้อยกิโลเมตร และยังคงมีสีสวยสดใส Astaxanthin จึงถูกพูดถึงบ่อยในงานวิจัยเรื่องสุขภาพผิว ดวงตา และหัวใจ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก หรือคนที่คุณนึกถึง เรื่องราวดีๆ ยังมีอีกเพียบ กดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ